หาในช่องปากของเราเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยหลากหลายสาเหตุมากๆนะฮะแต่หนึ่งอย่างคือเรื่องของคราบหินปูน หลายคนเนี่ยไม่เคยสนใจเลยว่ามีคราบหินปูนในปากแล้วมันจะส่งผลต่อร่างกายของเราหรือสุขภาพในช่องปากของเรายังไง เดี๋ยววันนี้ครับเรามาหาคำตอบกันนะครับกับดรมงคลศิลป์บุญเย็นประธานมูลนิธิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับถ้าสมมติว่าในช่องปากของเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีคราบหินปูนเยอะๆมันส่งผลเสียต่อสุขภาพในช่องปากของเราไงบ้างฮะ
หนึ่งมันมีกลิ่นเหม็นนะ
ครับ
ค่ะ
ข้อที่สองฟันมันจะคอดกิ่ว แล้วมันค่อยๆหัก
อืม คือเหมือนมันค่อยๆกัดเนื้อฟันของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
อืม
เกิดจากแบคทีเรีย
ครับ
ค่ะ
Streptococcus mutans มันคายกรดแลคติกมากัดเนื้อฟัน
ค่ะ
อืม
ฟันก็จะคอดคอดคอดแล้วก็หัก
ตรงคอฟันมันใช่ไหมคะที่จะเห็นบ่อยๆว่าคอฟันคอดลง
ครับ
คอฟันสึกอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆเรื่อยๆอ๋อ
ครับ
ครับ
พอหักเราต้องไปซ่อม
ค่ะ
เสียเป็นแสนนะ
โอ้โฮ้
โอ พอหักปุ๊บก็ฟันปลอมเลยทีนี้
ครับต้องซ่อม
อาจารย์คะเราดูแลรักษายังไงไม่ให้เกิดอาการเหล่านั้นได้บ้างคะ
รักษาความสะอาดของฟัน
ค่ะ
หลังแปรงฟันเช้าเย็น ใช้สมุนไพร
ครับ
ที่เป็นน้ำยาบ้วนปาก
อืม
สมุนไพร InterClean เนี่ย
ค่ะ
บ้วน ประมาณ 30 วิถึง 60 วิ
ค่ะ
อืม
ทุกครั้งเช้าเย็น
ครับ
ค่ะ
ลดแบคทีเรียลง ลดการผุกร่อนลง
ค่ะ
อืม
แล้วไม่ต้องซ่อม
อ๋อก็คือเหมือนตัวเนี้ยเป็นตัวเคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้แบบคราบหินปูนหรือสิ่งสกปรกเนี่ยมันมาเกาะที่ฟันเราได้ด้วยใช่ไหมครับ
น้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะ
ครับ
ถ้าต้องการลอกคราบหินปูนเลย
อืม
อมไป 20 นาที
โอ
อื้ ม
บ้วนออกมาจะมีคราบออกมาหมด
โอ้คือเขาจะไปเหมือนไปทำให้คราบหินปูนหรือสิ่งสกปรกในปากเนี่ยหลุดออกมาหมดเลยใช่ไหมครับ
สะอาดหมด หลุดออกมาหมดเลย
อ๋อ
อาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรมันเป็นสมุนไพรอะไรบ้างคะ
ครับ กานพลู
ค่ะ
สะระแหน่
ค่ะ
ครับ
พิกุล
อืม
สามตัวมันร่วมกันทำงาน มันเซาะ
ครับ
ไอ้ที่มันติดกับ
เนื้อฟันใช่ไหมครับ
เนื้อฟัน เพราะว่าคราบหินปูนเป็นคราบจุลินทรีย์แข็งๆ
อืม
พอมันแข็งแล้วมันจะไม่ออก
ครับ
ถ้าเราไม่มีวิธีไปหาหมอฟันมันก็ไม่ออก
อ๋อ
แต่ตัวนี้ ช่วยให้มันค่อยๆหลุดออกได้
อืมเหมือนค่อยๆตัวน้ำยาของ InterClean ตัวเนี้ยค่อยๆเข้าไปกัดเซาะคราบหินปูนให้หลุดออกจากเนื้อฟันเรา
ครับ มันเซาะเลย
อืม
อ๋อ
อาจารย์ค่ะใช้1วันเนี่ยอาจารย์บอกว่า2ครั้งแต่ทีนี้ถ้าเป็นคนที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆหนูใช้มากกว่า2ครั้งได้ไหมคะหมายถึงระหว่างวันเอาไปบ้วนด้วยได้ไหมคะ
คือเพราะกลางวันเรากินข้าวอย่างเงี้ย
ได้เลย ดี
ดีคือไม่เป็นโทษนะบ้วนเยอะเท่าไหร่
อืม
ไม่มีโทษ
ก็ไม่มีโทษนะคะ
ไม่มีโทษจะทำให้ฟันสะอาด
อ๋อ ค่ะ
แล้วไม่มีกลิ่นปากด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วฟันจะทนด้วย
อืม ฟันจะแข็งแรงเลย
ได้ประโยชน์หลายอย่างเลย
ครับ
เป็นการดูแลฟันที่ถูกต้อง
อืม
คือเรารักษาฟันให้อยู่คู่กับปากให้นานที่สุด
ค่ะ
เราก็จะทานอาหารอร่อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
เห็น ครับ
เพราะเราทานอาหารได้เยอะ
ทานได้อร่อยด้วย <laughs> มีฟันในการเคี้ยวอาหารมากขึ้นด้วยทีนี้เห็นบอกว่ามีภาพของก่อนใช้และหลังใช้ให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
อร่อยด้วย ครับ ครับ
ภาพก่อนใช้เห็นบอกว่าเป็นสีคือสีของ InterClean นวลๆแบบนี้เลย
เป็นสีน้ำนม
อันนี้ไงภาพมาแล้วเป็นสีนี้เลย
น้ำนมแบบนี้เลย นี่คือก่อนใช้แล้วหลังใช้เป็นไงฮะอาจารย์
หลังใช้เนี่ยมันจะดูดเศษอาหารเศษแบคทีเรีย
ครับ
ดูดออกจากซอก
นี่
เป็นแบบนี้เลยเหรออาจารย์
ครับ ซอกที่อยู่ระหว่างฟัน
ครับ
ค่ะ
กับเหงือก
ค่ะ
เราไม่สามารถแปรงลงตรงนี้ได้
ค่ะ
อืม
ถ้าแปรงไปปั๊บเลือดออก
ค่ะ
ครับโอ้โหนี่คือออกมาเป็นยวงงี้เลย
เลือดออกเยอะมันก็จะเสีย แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้อาการพลูมันจะช่วยดูดเอาเศษอาหารสกปรกออก
ค่ะ
ครับ
ทำให้ไม่มีแบคทีเรียอยู่
อืม
เราก็จะมีฟันที่สะอาดและแข็งแรง
ครับ
และไม่มีกลิ่นปากตลอดทั้งวัน
อืม
คือหลายคนส่งข้อความมาใน Facebook บอกว่าถ้ามันดีอย่างนั้นขอโปรดีๆด้วยวันนี้จัด
พี่ฝ้าย
ครับ
ให้
จัดให้สักหน่อยดีกว่า
แน่นอนค่ะปกติเนี่ย1ขวดนะคะเราขายอยู่ที่ราคา350 บาท3ขวดราคา 1,050 บาทแต่ถ้าคุณสั่งซื้อเช้าวันนี้คุณได้ไปถึง5ขวดเพราะซื้อ3เราแถมให้อีก2ขวดแล้วจ่ายราคาเดิมนะ
ครับ
1,050 บาท
โอ้
ส่งฟรีด้วยนะ
ใช่
สแกน QR code ได้เลยเบอร์โทรอะไรฮะน้องยศ
085นะครับ345 8833ครับ085 345 8844แล้วก็084 455 9694นั่นเองนะครับหรือว่า Facebook ก็พิมพ์ไปได้เลยว่าน้ำยาบ้วนปาก InterClean หรือว่าง่ายที่สุดสแกน QR Code ที่อยู่มุมจอณตอนนี้รับโปรโมชั่นดีๆที่พี่ฝ้ายจัดมาให้เต็มๆเลยกับ3แถม2แบบนี้สุขภาพปากของเราก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ทำให้สุขภาพเราดีด้วย
ครับ
เพราะเราทานอาหารได้เต็มที่
ค่ะ
สุขภาพเราก็จะแข็งแรง
ค่ะ
อายุยืน ฟันอยู่คู่กับปากเราตลอดชีวิตได้
ครับ คือหลายคนบอกว่าแค่ฟันผุเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยรวมของเราได้ยังไง
ส่งผลสิครับ เพราะว่า
ครับ
ถ้าฟันหักเมื่อไหร่มันก็เคี้ยวอาหารไม่ถนัด
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็โยก เดี๋ยวมันก็ปวด
ค่ะ
ครับก็ไม่อยากกินไม่อยากเคี้ยวสาร
ค่ะ
ใช่
อาหารในร่างกายก็ไม่ได้อีก
กินไม่อร่อย
นี่แล้ว
แต่ตัวนี้ทำให้ สุขภาพเราดี
มันช่วยได้ใช่ไหมคะ
ครับ ฟันแข็งแรง
เคยไปอ่านมาวิจัยคุณหมอเขาบอกว่าคนที่เป็นฟันผุน้องยศเชื้อที่อยู่ที่ฟันผุถ้าเราปล่อยให้มันผุนานๆนะพอมันลงไปในกระเพาะมันจะส่งผลทำให้เราเหมือนคันอยู่ในผิวอะ
อืม อ๋อ
โดยที่คุณหมอทั่วไปก็สามารถหาสาเหตุไม่ได้แต่พอคุณหมอบอกว่า ลองไปตรวจฟันสิฟันผุจริงอุดฟันปุ๊บหายเลยแต่ถ้าใครไม่อยากให้เกิดแบบนั้นอย่างที่อาจารย์แนะนำเลยบ้วนปาก
อืม
ใช้น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรตัวนี้แหละครับ
เถอะค่ะ
ครับ
ช่วยให้ปากสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเชื้อในปากเยอะ
อืม
ค่ะ
เพราะเชื้อเราน้อยมันก็ไม่เข้ากระแสเลือด
ครับ
ค่ะ
เวลามีแผลใน ปากนี่มันจะไม่เข้ากระแสเลือด
ค่ะ อื
อืม
ม
ครับ
ย้ำโปรกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เนี่ยเรานำของดีมาให้คุณผู้ชมแล้ว เราก็เลยมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเช่นกัน 1 ขวดค่ะ 350 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อเช้าวันนี้นะคะ 3 ขวดเราแถมให้อีก 2 ขวดเลยในราคา 1,050 บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สแกน QR Code ที่อยู่มุมจอได้เลยตอนนี้นะฮะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ 085 345 8833 นะครับ 085 345 8844 084 455 9694 นั่นเองครับ อย่างที่บอกไปง่ายที่สุดสแกน QR Code แบบนี้ รับได้เลยกับโปรโมชั่นดีๆ 3 แถม 2 แบบนี้ที่จัดไว้ให้ในเช้าวันนี้เลยนะครับโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มา
ครับยินดีครับ
บอกเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพฟันของเราให้แข็งแรงอยู่คู่กับเราไปนานๆและแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้ครับรายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับหมดเวลาลงแล้วเราทั้ง 3 คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ